ท่านจะทำไงครับ เมื่อท่านปลูกต้นไม้หรืออะไรนะแต่ ท่านพบกับแมลงกัดกินใบท่านเห็นไหมครับเนี่ย แมลงกัดกินใบเนี่ย หรือจะเป็นเพลี้ยเป็นอะไรฮะเต็มไปหมดเลย ใบไม้กำลังอ่อนๆก็ถูกแมลงกัดกินหมดนะครับ ท่านมีวิธีแก้ยังไงบ้าง ท่านทราบหรือไม่ บางท่านก็อยากจะซื้อ ยาฆ่าแมลงมาสารเคมีมาฉีด ท่านก็กลัวว่า เคมีเนี่ยมันจะเป็นสารตกค้างก่อให้เกิดมะเร็งนะครับ ก็มีวิธีนะครับผม ท่านก็มีวิธีนะครับนี่เนี่ยนะท่านดูแมลงอ่ะเดี๋ยว จะขยายให้ดู นี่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  ท่านเห็นไหมครับแมลงแมลงแมลง เนี่ยมันกัดกินใบเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยท่านเห็นไหมครับแมลงกัดกินใบ ท่านจะแก้ไงครับ อ่าตอนนี้ผมก็ใช้สูตรนะครับ กากกาแฟสดครับแช่หมัก ใส่น้ำแช่หมักไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอามารด นี่รดใบไม้ฮะเนี่ยท่านดู กลิ่นกาแฟหอมนะครับ เห็นไหมฮะ ผมก็จะรดมัน เนี่ยเป็นน้ำกาแฟนะกากกาแฟสดที่ผมหมักไว้นะครับเอามารดกิ่งไม้ มันจะช่วยเราไล่ ไล่แมลงทางอ้อมครับเนี่ยท่านดูนะ หลังจากท่านเอากากกาแฟสดนะครับ มาแช่น้ำหมักไว้นะแล้วเอาน้ำหมักของท่านเนี่ยมารดพวกกิ่งไม้ใบไม้นะครับ เพื่อไล่แมลงทางอ้อมนะครับ ป้องกันใช้สารเคมีนะเพราะสารเคมีบางครั้งมันตกค้าง ท่านทำอะไรไปเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายเป็นมะเร็งก่อเกิดสารมะเร็งได้นะ